ฮะ เออ เอานะ
โอเค เอายังไง
เอาเลยเนี่ยเปิดแล้วเนี่ย
มอลโทฟเลย
ได้มาทอปไปเนี่ย
โบ๊ะเขาให้
ระวังนะ ระวังระวังไกลระวัง
โอเค
ต้องมาไม่ต้องมา ไม่ต้องมาไม่ต้องขึ้นมา ไกลกันตรงนั้นไหมไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา
เฮ้ย
กันไว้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  มานี่เพื่อนมา มา มามามา
ซีโฟเป็นไงยังไม่รู้เลย
มา มา มามา การไม่ไหวแล้วตรงนู้น อุ้ยพิษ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  มา มา อุ้ยแทงมา
ลบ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 
ไกลไกลไกลไปดิไกลแทงมาหลบก่อนอุ้ย พี่แทงมาลืมหลบไกลแทงมา
อืม
เอ้ย หลบไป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 
มาเลยมาเร็วมาเร็ว
ไกลวิ่ง วิ่งไปไกล
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อยู่ฟิวหน่อยเอ้ยไกลแข่งไกลไกลเป็นไงไกลไกลคุมฟิวหน่อยพี่ตายฟิวหน่อย
เอา
เอา
เอาเอาตายแล้วเหรอ เอาไว้
เอ้ย ไกลล่างอ๋อตะกี้ติดเชื้อตะกี้โอ้มีติดเชื้อด้วยเหรอ
โอ
เพิ่งรู้ได้เนี่ยว่ามีติดเชื้อด้วย
้ โอ้ยติดเชื้อติดเชื้อติดเชื้อ
ไกลลองติดเชื้อนะ เออไกลระวังติดเชื้อนะมีติดเชื้อด้วยจะบอก
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
โอ้โหไม่ไหวว่ะ โคตรนั่นนะมีติดเชื้อด้วยแม่ง